การมีอยู่ของพระผู้เป็นเจ้าด้วย ชี้แจงนิดหนึ่งก่อนส่งให้อาจารย์อามีนตามหลักตรรกะเนี่ยนะคนที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องการโต้แย้งเนี่ยในโต้แย้งกับพวกเอทิสพวกปฏิเสธพระเจ้าเนี่ย เขาบอกเลยนะ the burden of proof เนี่ยภาษาอังกฤษก็คือฝ่ายไหนจะต้องพิสูจน์หลักฐานเนี่ย เขาบอกเป็นกฎเลยว่าฝ่ายที่ยืนยันไปอย่างหนึ่งอย่างใดฝ่ายนั้นต้องพิสูจน์หลักฐานด้วย เช่นฝ่ายเราบอกว่าพระเจ้ามีจริงเป็นหน้าที่เราต้องพิสูจน์หลักฐานว่าพระเจ้ามีจริงฉันใดก็ฉันนั้นถ้าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งบอกพระเจ้าไม่มีจริงพระเจ้าไม่มีจริงถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยืนยันแบบนี้นะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องพิสูจน์หลักฐานครับ ต้องพิสูจน์ครับว่าพระเจ้าไม่มีจริงอ่ะ คุณมีอะไรเป็นกฎเกณฑ์ที่จะพิสูจน์ว่าพระเจ้าเนี่ยเมื่อถึงจุดนี้แล้วพิสูจน์แล้ว ได้ข้อสรุปว่าพระเจ้าไม่มีเมื่อถึงจุดนี้แล้วได้ข้อสรุปว่าพระเจ้ามีคุณมีกฎเกณฑ์ นะกฎเกณฑ์ต่างๆอย่างไรที่คุณจะได้ข้อสรุปว่าพระเจ้าไม่มีคุณต้องผ่านกระบวนการไหนบ้างเพื่อจะได้ข้อสรุปที่ว่าพระเจ้าไม่มี อีกฝ่ายหนึ่งยืนยันว่าพระเจ้ามีอันนี้เป็นที่รู้กันเราพิสูจน์กันมาโดยตลอดแต่ฝ่ายเอทิสฝ่ายที่ปฏิเสธพระเจ้าเนี่ยหลงคิดไป ภาคภูมิใจไปว่าฝ่ายกูขอโทษนะฝ่ายกูไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย อันนี้ผิดนะครับ ฝ่ายที่ยืนยันว่าเป็นอย่างหนึ่งอย่างไรต้องพิสูจน์จำเอาไว้ส่วน agnostic พวก agnostic คือพวกที่ภาษาอาหรับเขาเรียกตะวักกุฟ พวกสงวนท่าทีไม่รู้อาจจะมีก็ได้อาจจะไม่มีก็ได้ไอตัวเนี่ยไอกลุ่มเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์ ไอกลุ่มเนี่ยตัวมันเองไม่ต้องพิสูจน์แต่ถ้าเราจะให้มันมั่นใจว่ามีพระเจ้าเราต้องพิสูจน์อีกฝ่ายนึงถ้าจะให้ไอ้พวกที่ว่าสองจิตสองใจเนี่ยมั่นใจว่าไม่มีพระเจ้าไอ้ฝ่ายนี้ก็ต้องพิสูจน์นะฝ่ายพวกที่บอกไม่มีพระเจ้าต้องพิสูจน์ด้วยนะ burden of proof ตามหลักตรรกะฝ่ายไหนต้องพิสูจน์เนี่ยฝ่ายคนที่ยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าเนี่ยอย่าหลงกระยิมยิ้มย่องนะว่าตัวเองไม่ต้องพิสูจน์ ตัวเองต้องพิสูจน์ตามหลักตรรกะที่ถูกต้องตัวเองยืนยันว่าไม่มีตัวเองต้องผ่านกระบวนการไหน ต้องพิสูจน์อะไรต้องทำยังไงถึงจะได้ข้อสรุปว่าพระเจ้าไม่มีไม่ใช่ท่านไม่พิสูจน์ท่านย้ำว่าท่านต้องพิสูจน์ด้วยไม่ใช่มากระยิมยิ้มย่องกูสบายเอาแฟชั่นเป็นเอทิสแบบแฟชั่นไม่สนใจอะไรเลยกากเกียนขี้เกียจสันหลังยาวไม่สนใจที่จะศึกษาอะไรนะ แล้วเวลาถามว่านี่พวกท่านไม่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยพวกท่านไอ้ผิดชอบชั่วดีเนี่ยพวกท่านใช้อะไรตัดสินเนี่ยสุดท้ายไปไม่รอดใช้กฎหมายตัดสินนี่ถ้าพวกเอทิสต่างประเทศไม่ได้ยินพวกตบปากแตกแล้วใช้กฎหมายตัดสินทำเสียเกียรติเอทิสต่างประเทศหมดก็อุตส่าห์สถาปนาเอทิสมาตามความเชื่อเขาอะนะพวกตบปากแตกแล้วไปบอกใช้กฎหมายตัดสินผิดชอบชั่วดีเนี่ยนะพวกเอทิสต่างประเทศดีเบตกันเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าจะใช้อะไรมันไม่มีกฎสากลตายตัวผิดชอบชั่วดีจะใช้ common sense common sense อะไร common sense ใคร common sense ใครตกลงนี่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ common sense อะไรก็แล้ว common sense อะไรยังไงแบบไหนเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่เขาเชี่ยวชาญการโต้ตอบพวกเอทิสเนี่ยระดับโลกเนี่ยเขาบอกเลยว่าเอทิสระดับโลกนะพวกปฏิเสธพระเจ้าระดับโลก เขาไม่อยากจะสนใจไอ้เรื่องไอ้ กฎจริยธรรมกฎไอ้ผิดชอบชั่วดีเนี่ยเขาไม่เอาประเด็นนี้มาโต้เพราะเขารู้ว่าถ้าโต้ประเด็นนี้แพ้แน่ นะครับเนี่ยอันนี้ฝากเอาไว้ ว่าฝ่ายที่ปฏิเสธพระเจ้าเนี่ยตามตรรกะต้องพิสูจน์เพราะท่านยืนยันเป็นอย่างหนึ่งไอเรายืนยันเป็นอย่างหนึ่งว่าพระเจ้ามีจริงเราพิสูจน์อยู่แล้วธรรมดาอยู่แล้วแต่ฝ่ายที่ยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าฝ่ายท่านก็ต้องพิสูจน์ตามกฎเกณฑ์ท่านต้อง list กฎเกณฑ์ไปก่อนว่าท่าน ต้องผ่านกระบวนการไหนถึงท่านจะมาสรุปว่าพระเจ้าไม่มีเนี่ยยังไงบ้างซึ่ง ฝ่ายที่เชี่ยวชาญชำนาญในการโต้ตอบพวกปฏิเสธพระเจ้าเขาบอกว่าพวกนี้เอาจริงๆก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าพระเจ้าไม่มีจริง 100% พิสูจน์ไม่ได้ นะครับไอ้ฝ่ายที่ได้เปรียบสุดนะที่เขาบอกมาคือฝ่าย agnostic agnostic คือฝ่ายที่ ไม่มั่นใจว่ามีหรือมั่นใจว่า ไม่ยืนยันอย่างหนึ่งอย่างใดไอ้กลุ่มเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์ นะไอ้กลุ่มเนี่ยตัวมันเองอะนะไม่ต้องพิสูจน์แต่เราอะในฐานะมุสลิมเราต้องพิสูจน์ให้เขามั่นใจว่ามีพระเจ้า นะแล้วก็ว่าไป1 2 3 4